สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปดูกันว่าหนึ่งวันของนักศึกษาคณะวิศวกรรมอุตสาหการเราทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงภาควิชาของเราแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็กำลังถ่ายงานกลุ่มกันอยู่นั่นเองค่ะ เราก็จะออกไปหาอะไรกินรอนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเรียนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพวกเรานะคะก็จะไปหาของกินอยู่ที่ใต้ตึกเพียรวิจิตรกันนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการของพวกเราเองค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้กับตึกเพียรวิจิตรมากๆนะคะ เวลาข้ามถนนมาก็อย่าลืมดูรถด้วยนะคะ โดยร้านค้าต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังของตึกเพียรเลยค่ะ ปกติถ้าเป็นเวลาช่วงเที่ยงๆนะคะ จะมีนักศึกษามาซื้อของกินเยอะมากเลยค่ะ ซื้อของกินนานไปหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็เลยเวลาเรียนมาแล้ว เราก็ต้องรีบวิ่งไปเข้าห้องเรียนนะคะ ทุกคน วันนี้เรามีเรียนอยู่ที่ภาควิชาของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีเรียนแลบนั่นเองนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงห้องเรียนแล้ว เพื่อนๆทุกคนก็คือมาถึงกันหมดแล้วนะคะ พี่ทีเอกำลังเช็คชื่ออยู่พอดีค่ะ
สามแปดขีดห้าครับ สามเก้าเก้าขีดเก้าครับ
พอเราเรียนเลคเชอร์จบนะคะ อาจารย์ก็จะพาไปลงมือปฏิบัติจริงค่ะ แลบวันนี้นะคะเราก็จะเรียนเรื่องการทดสอบความล้าของวัสดุนั่นเองค่ะ โดยการล้านะคะเป็นรูปแบบการเสียหายที่เกิดขึ้นกับวัสดุมากที่สุดนั่นเองค่ะ โดยการทดสอบนะคะ เราจะนำชิ้นงานนะคะ รับแรงซ้ำๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดัดไปมาหรือว่าการดึง การหมุนไปหมุนมา หรือว่าการรับน้ำหนักหรือว่าแรงดันเพิ่มนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราใส่ลูกตุ้มครบแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มจับเวลานั่นเองค่ะ เราก็จะรอจนกว่าวัสดุนะคะ จะแตกหักเป็นสองท่อนนั่นเองค่ะ จากนั้นเราจะนำเวลาที่ได้นะคะ มาคำนวณหาค่าความล้านั่นเองค่ะ
นี่เราเตรียมตัวนะ ปิดครับพี่นะอ่า อันนี้คือ fail นะครับ อันนี้คือ fail นะ นะครับ อันนี้นับเวลาไม่ได้ครับแต่
เนื่องจากว่าเมื่อกี้เฟลนะคะ อาจารย์ก็จะพาทดสอบใหม่อีกรอบนึงค่ะ โดยชิ้นงานที่เฟลนะคะ ก็จะไม่แตกหักเป็นสองท่อนแบบนี้นั่นเองค่ะ ครั้งที่สองนะคะ เราก็จะทำเหมือนครั้งแรกเลยนะคะ ก็คือเอาลูกตุ้มถ่วงน้ำหนักไว้ แล้วก็จับเวลานะคะ ตอนที่ใส่ลูกตุ้มครบแล้วนั่นเองค่ะ
เตรียมนะครับ หยุดเวลาครับ อ่า นะครับ อันนี้
อันนี้ก็ถือว่าไม่เฟลแล้วนะคะ เราก็จะสามารถนำเวลาที่ได้นะคะ ไปคำนวณหาค่าความล้าได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เรียนเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เรามีเรียนแค่วิชาแลบวิชาเดียวนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปที่ห้องกระจกนะคะ เพราะว่ามีนัดคุยงานกับเพื่อนค่ะ ห้องกระจกนะคะก็จะเหมือนเป็น co-working space เราสามารถเข้ามาใช้ได้ทั้งวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนก็ได้ค่ะ ระหว่างที่เรากำลังคุยงานนะคะ เราก็จะมาพูดถึงสาขาวิศวกรรมอุตสาหการของเรานั่นเองค่ะ โดยสาขาของเรานะคะก็จะเรียนเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการ การควบคุม การออกแบบ การพัฒนาและการวางแผนค่ะ โดยครอบคลุมไปทั้งด้านบุคคล ข้อมูล เครื่องจักร วัสดุพลังงาน และการเงินค่ะ ซึ่งก็เพื่อที่จะพยายามหาทางใช้ทรัพยากรต่างๆ ที่มีอยู่ อย่างมีประสิทธิภาพและให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น วิศวกรอุตสาหการนะคะ ที่ดูแลระบบการผลิต หน้าที่ของวิศวกรนะคะ ก็มีหน้าที่ทำให้ระบบการผลิตมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องคอยสังเกตดูขั้นตอนการทำงานนะคะ ว่ามีขั้นตอนไหนที่เสียเวลาโดยไม่จำเป็น จากนั้นนะคะ เราก็ต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาให้ได้นั่นเองค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับหนึ่งวันของนักศึกษาวิศวกรรมอุตสาหการ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ